ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ Best Service นะคะ ทางวันนี้ทางเราก็ได้มีโอกาส สัมภาษณ์ลูกค้าที่มาซื้อรถกับเรานะคะ
ครับ ครับ
ก็น้องเขาก็มาออกรถอะไรเอ่ยวันนี้
เป็น Honda Civic อี แอลครับ
ค่ะ
หนึ่งจุดแปด
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วเริ่มต้นเลยเราดูมาจากสื่อไหนคะเนี่ย
อ่าก็เล่น Facebook ครับหารถรุ่นนี้อยู่แล้วก็เจอของ
ค่ะ ค่ะ
Best Service นะครับขึ้นมาก็อยู่ใกล้ๆกับที่พัก
ค่ะ
ก็เลยติดต่อ
ค่ะ อ๋อค่ะ
กับเซลล์ครับแล้วก็รถยังอยู่ก็นัดเข้ามาดูครับผม
ค่ะ ค่ะ เลือกนานไหมคะกว่าจะมาลงที่นี่
ไม่นานครับวันเดียว
ลงตัว อ๋อเลือกอยู่วันเดียวเองแล้วได้ไปดูที่อื่นบ้างไหมคะ
ครับ ใช่วันเดียวก็ อ่าไปดูที่อื่นครับ
ค่ะ
แค่ที่สองที่
อ๋อค่ะ
แล้วก็ตัดสินใจมาที่นี่เพราะว่าอ่าใกล้บ้านแล้วก็เรื่องของการบริการแล้วก็รถก็ตรงกับรูปที่ลงเอาไว้
ค่ะเพราะอะไรเอ่ย จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วทางสภาพรถเป็นไงที่มาดูแล้ว
สภาพรถโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเหมือนออกป้ายแดง
ค่ะ <laughs> ค่ะเหมือนป้ายแดงเลยเนาะแต่รถก็ปีคันนี้ปี
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ปีสิบหกครับผมแต่ว่า
ค่ะสองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด
ใช่แต่ว่าสภาพข้างนอกนี้ก็คือโอเคหมดทุกอย่าง
ใหม่มากเลยค่ะเลขไมล์ก็น้อย
ใช่ครับผม เลขไมล์น้อยใช่ประมาณสองหมื่นต้น
ค่ะใช่ ใช่ค่ะแล้วเรามั่นใจยังไงว่าเออซื้อรถกับเราแล้ว ทางร้านยังมีให้ รับประกันความ
อืม
มั่นใจยังไงให้อีก
ครับผมก็ทางร้านก็เสนอเป็นรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกสองปีนะครับซ่อมที่ศูนย์
ค่ะ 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 จ้ะ
นะครับผมแล้วก็อ่าการเรื่องของการบริการอันนี้ก็ดีครับจัดไฟแนนซ์ไว
ค่ะ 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 เร็วไหมคะ
เร็วครับผม
ค่ะเร็วเนาะ
อาทิตย์เดียวผ่านก็เลยโอเคนัดรับรถเลย
<laughs> ค่ะค่ะก็แล้วคิดว่ายังไงจะอยากจะแนะนำเพื่อนๆมาอีกไหมคะ
ครับผม อ่าได้ครับผมก็คืออยากจะแนะนำมาที่นี่เพราะว่าก็เพื่อนๆก็ซื้อขายรถกันอยู่เป็นประจำนะครับก็อยู่ใกล้ๆบ้านด้วยแล้วก็เป็นเต็นท์ที่ใหญ่ครับน่าเชื่อถือ
อืม ค่ะ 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 น่าเชื่อถือนะคะ
ครับผม
ก็ขอบคุณมากนะคะที่
ครับ
Best Service ได้มีโอกาส รับใช้น้อง <laughs> นะคะ
ครับผม
ขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจนะคะออกรถกับเรานะคะ
ครับครับผม ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ